สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดคอมเมนต์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะด้วยเว็บไซต์ SPE จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็อยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มนะคะ นำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการเนาะก็คือพิมพ์คอมเมนต์ของเรานั่นเองนะคะ ทั้งหมดขั้นต่ำอยู่ที่5คอมเมนต์นะคะขออนุญาตลองพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็พิมพ์คอมเมนต์เสร็จแล้วนะคะ เป็นคำว่าสนใจเนาะที่เราพิมพ์ให้เหมือนกันทั้งหมด10คอมเมนต์นะคะก็เพื่อที่จะได้เห็นนะคะว่าคอมเมนต์ของเรานั้นขึ้นจริงๆเนาะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ1ชั่วโมงค่าใช้จ่ายแค่12 บาทจากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลย นี่นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะเพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะหรือสแกน QR code ด้านหน้าคลิปเข้ามาใช้งานบริการกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี